ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าอมค่ะ ค่ะน้าอมนี่เพิ่นฝัน ว่าได้ไปเยี่ยมลูกชายเนาะค่ะลูกชายไปทำงานต่างจังหวัดค่ะ เพิ่นก็ลงไปค่ะ เพิ่นก็ได้ถามข่าวถามข้าวเนาะค่ะ ก็ลูกชายบอกให้เอากล้วยเนาะค่ะเพราะว่ากล้วยนั่นเพิ่นก็เอาไว้บนหลังคาเนาะค่ะ ให้เอากล้วยมาเพิ่นว่าเนาะค่ะเอามากินเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของ น้าอมสิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าอมพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะน้าอมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีค่ะแม่อมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้าอมเนาะค่ะ เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดก็ ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะกับความฝันของน้าอมค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันว่าไปหาลูกชาย ไปหาลูกชายเพิ่นก็ว่าแม่มาหยังเพิ่นแม่ก็ละก็เลยบ่ปากนะแม่ก็ขี่รถไป บัดนี้เพิ่นก็ว่า
ค่ะ
อั่นเพิ่นก็ถามแม่ว่ามาหยังแม่ก็เลย อั่น แม่ก็เลยบ่ปากเพิ่นก็ถามอีก แม่มาเล่นแม่ก็เลยว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปหาเพิ่นอยู่ไสน่ะอม
ไปหาเพิ่นอยู่หม้องทำงานเพิ่นอยู่ทำงานเฮ็ดทาง บริษัทนั่นแหละ
เพิ่นเฮ็ดบริษัทกรมทางเนาะ
ทำงาน
ทำงานทำ
กรมทางเนาะ
กรมทางอ้ายน้องเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นอ
ค่ะ
ค่ะ
ยู่นำกันนั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ไปหาลูกชายสองคน
ไปหาลูกชายสองคน
เพิ่นทำงานอยู่หม้องเดียวกันเนาะคุณแม่
หม้องเดียวกันนั่นล่ะเออเพิ่นก็ถามแม่แม่ก็ว่า มาเล่นแม่ก็ว่านะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
บัดนี้คุณแม่ขี่รถหยังไป
โอ้ย ขี่รถโดยสารนั่นล่ะมันน่ะบ่เห็นดอกเลขในอันรถนั่น
อืม ว่าแต่เป็นขี่รถไฟขี่รถ
เห็นแต่คน เห็นแต่คนบ่ขี่รถโดยสารไป
โดยสารเนาะ
นั่งรถโดยสารรถ
อืม
อืม
หกล้อเรานี่บ่คุณแม่
รถเออรถหกล้อรถที่ ส่งคนไปเมืองนั่นล่ะ
อืมค่ะ
รถ อั่นสองแถวเรานี่เนาะ
เออสองแถวนี่ล่ะ
ค่ะ ในรถนั้นคนหลายบ่คุณแม่
คนหลายอยู่ในรถนั่น
ปกติแล้วรถสองแถวเรานี่ก็สิแล่นแต่นำอำเภอ นำจังหวัดเนาะ
อืม
แต่ว่าตัวนี้ออกนอกจังหวัด
ค่ะ
แม่นบ่คุณแม่
เออบัดนี้
เพิ่นอยู่จังหวัดใดคะ
นี่อยู่ศรีสะเกษนี่
โอ
อืม อยู่ใกล้ๆ
ทำงานอยู่
้อยู่
เนาะ
ศรีสะเกษเออ
ใกล้ใกล้นี่เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะก็บ่ไกลเนาะ
ไปกับไผค่ะน้าอมไปกับไผ
<coughs> ไปผู้เดียวแม่ไปผู้เดียวนั่นล่ะ
ไปผู้เดียว
อืม
ค่ะ
บัดนี้บัดสิมาเพิ่นก็ว่าแม่ เพิ่นก็สิเอากล้วยนะกล้วยเครือหนึ่งเพิ่นตัดไว้อยู่เทิงสังกะสีเพิ่นได้กล้วยนั่น
อืมค่ะ
ทั้งสุกมันสุกก็มี
ค่ะ
หน่วยสุกก็มี
ดิบก็มีสุกก็มี
เอาไว้เทิงหลังคาเรือน
เออหลังคาเรือน
อ๋อเอาไว้ข้างบนเลยเนาะ
โอ้
มันสุกก็มีตัวสุกนั่นล่ะทั้งสุกทั้งเหลืองนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็ได้เอามาอยู่กล้วยนั่น
ค่ะหมองหมองอยู่เพิ่นจั่งใดอั่นบ่มีหม้องไว้กล้วยบ่คือไว้เอาไว้เทิงๆ
บ่มันสิเป็นเพิ่นเอาขึ้นไว้เทิงๆเลยนะกล้วยนั่น ฝันในความฝันน่ะ
ค่ะ ได้ถามลูกบ่ว่าเป็นหยังคือเอาขึ้นไปสูงแท้
<laughs> บ่ได้ถามแล้วก็แนมเบิ่งซื่อๆกล้วยน่ะเพิ่นให้แม่เอามาแม่ก็บ่ได้เอามาได้ล่ะแม่ก็เอาไว้หั่นกล้วยน่ะ
อืม แต่ว่าก็ฝันเห็นกล้วย แต่ว่าเป็นเครือเลยบ่
เออเป็นเครือมันก็หน่วยสุกหน่วยดิบ
โอ้ ค่ะ
ได้เอาลงมาจากหลังคาบ่คุณแม่
บ่มันก็อยู่หั่นติล่ะ
ก็แนมเบิ่ง
เออก็แนมเบิ่งซื่อๆ
ฝันเกี่ยวกับกล้วย
บัดนี้ได้เว้าได้คุยกับลูก ลูกชายทั้งสองคนบ่คุณแม่
ได้เว้าอยู่เพิ่นถามอยู่ว่าแม่มาหยังแม่มาเล่นแม่ก็เลยว่า
ค่ะ เคยฝันเกี่ยวลูกชายจักเทื่อบ่
เคยอยู่บางหันก็ออกเลขนั่นเด้เพิ่นสาม สามหนึ่งนั่น
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นตัด
อืมค่ะ
เพิ่น ใส่เสื้อเบอร์สามนั่นล่ะหาเอาบ่เป็นนั่นนะ
อืม
ค่ะ
บัดนี้ไปนำหาลูกชายเพิ่นไปตัดผมเบอร์หนึ่ง
อืม
ตัดผมส่งส่งเด็กน้อยนั่นล่ะลูกชายก็ใหญ่แล้วเนาะ
ค่ะ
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 มันก็สิซ้ำลูกอีแลนั่นน่ะลูกอันเด็กน้อยนั่น
ค่ะ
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 แล้ว
ใส่เสื้อเบอร์สามบัดนี้แนมไปเห็นเบอร์สามเลขสามแดงจะครึ่งอยู่ชุดก่อนนั่น
อื ม ค่ะ
ค่ะ
ชุดออกสามหนึ่งนั่น
โอ้ สุดเพิ่นออกสามหนึ่ง
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เห็นเลขแดงจึ่งครึ่ง
มา
อืมแน่เสื้อเพิ่นนั่นเบอร์เสื้อ
ค่ะ
ค่ะ มารอบนี้ฝันว่าได้ไปหาลูกชายอยู่หม้องทำงาน
ค่ะหาลูกชายอ่ะ
นั่งรถหกล้อไป
จ้ะ
รถหกล้อ รถสองแถวเนาะ
อายุลูกชายก็เพิ่นเกิดพ.ศ. สามสามนะ
เกิดพศสามสาม
เอ้า
สาม สามสี่บ่อายุเพิ่น
เกิด พ.ศ. สามสาม ก็สามสิบสี่ปี
สามสาม สามสิบสี่หมอน้อยนั่นพ.ศ. อันสามแปด
สามแปด ยี่สิบเจ็ดปีเนาะคุณแม่เนาะ
แต่ว่าเลขอ้ายน้องเนาะมักห้าหกนะ
ค่ะ เลขมัก
อืม เลขมักห้าหก
งวดก่อนก็พันบ่ได้มาเอาน้องงวดก่อนนั่นพันว่าขึ้นมะพร้าวสามคนขึ้นมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ตัดเออบ่ได้มาเพิ่นก็ตัดลงแซงหนึ่งเพิ่นก็ทิ่มให้เฮาหน่วยหนึ่งนั่นน่ะ
บ่ได้มาติดตามเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เท่านั้นล่ะ
อืม
พ.ศ. เกิดสามสามกับ
สามสามกับ
กับสามแปด
สามแปดฝันเห็นทั้งคู่นั่นล่ะลูกชายแต่ว่า
ค่ะ
ฝันเห็นทั้งสองคน
มันสิ เออลองเบิ่ง
กับสามแปด
ผู้ใหญ่คือผู้น้อยนั่นบอกให้เอากล้วย
ผู้น้อย
ลูกชายน้อยเนาะ
อืม
บอกให้เอากล้วย เพิ่นเพิ่นเป็นผู้ตัดไว้
อืมตั้งกล้วยยังเอาไว้ทั้งสังกะสีแม่ก็ว่าอยู่
ค่ะ แต่ว่าก็สำคัญอยู่เนาะ กล้วยเอาขึ้นเทิง
กล้วย เอาขึ้นเทิงเนาะ
กล้วยเออก็ กับกับแป้เอาเด้อ
ค่ะ
แป้เอาแต่ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้านะ
เพราะว่ากล้วยเพิ่นเอาขึ้นเทิง
มันก็พันจังซั่น
ค่ะ แต่ว่ากล้วยนี่นะน้าอมนี่ว่าเป็นเลขหยัง
มัน
กล้วย
กล้วย
ก็สิมีเก่าตัวเก่ากล้วยก็เก่าอันเป็นเครือมันก็เครือหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืมก็สิเป็นเก้าเนาะ
เก่าหนึ่ง
เก้าหนึ่งค่ะ
ค่ะ
กล้วยนะอมกับแต่เป็นแปลเป็นเก้า
ค่ะ
หนึ่งค่ะเพราะมันเป็นเครือหนึ่งเนาะ
เครือหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าลูกก็ได้เอาลงมาให้กินอยู่ แต่ว่าหากบ่ได้เอากลับบ้าน
บ่
อืม
ค่ะ
แปลกแต่ว่าเอาไว้เทิงๆเนาะ
เก้าหนึ่ง
อ่ะมันสิเลขบนบ่เนาะ
ค่ะ
หรือว่าเพิ่นสิเป็นเด็กบุญก็
ค่ะ บ่แน่เนาะ
เออนั่นล่ะเออถือทั้งบนทั้ง
บ่แน่ ค่ะ
บัดนี้
ล่าง
ตัวเลขเพิ่มเติมจากเก้าหนึ่งนี่ คุณแม่มักตัวใดอีกบ่ ฝันเห็นลูกชายสองคน สิบ่เลขอ้ายน้องบ่
เลขมักในใจนะว่าเลขอ้ายน้องนะอมว่าตัวใด
ก็เท่านั้นล่ะก็ซื่อๆเท่านั้นล่ะ
นะอมว่าตัวใดเลขอ้ายน้อง
ทบทวน
ห้าหก
ห้าหก
ห้าหกหกห้านั่นล่ะก็
อืม
ค่ะ
กลับเอา
ห้าหกหกห้าเนาะค่ะเนาะ
อืม
เป็นเลขอ้ายน้อง ฝันเห็นลูกชายเนาะ
อืม
อืม เด็กไอ้น้อง
ค่ะ
ห้าหก
แต่ว่าตีความหมายนั่นเอาเองเนาะ
ค่ะเอาไปตัดเลนค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
หรือท่านผู้ชมท่านใดแปลได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นแนวทาง
อืม
ใต้คลิปเนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ตีตัวเลขบ่เก่งค่ะ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
อืม
จั่งใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ความฝันของคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
มีเท่านี้ล่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะค่ะ ที่ให้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะ ขอบคุณนาอมค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่อมค่ะแม่อมนี่เพื่อนฝันเห็นลูกชายสองคนเนาะค่ะ ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดค่ะ เพิ่นก็ได้ไปถามข่าวถามข่าวเนาะค่ะ เพิ่นก็ไปเห็นกล้วยค่ะ กล้วยอยู่ เทิงหลังคาค่ะ กะความฝันของ แม่อมเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังไดเนาะค่ะกะแนวทางของเพิ่นกะเก้าหนึ่งค่ะเก้าหนึ่งก็คือเก้า เก้าหนึ่งนี่ก็คือกล้วยค่ะกล้วยกะหนึ่งก็คือกล้วยเครือหนึ่งเพิ่นว่าเนาะค่ะ เด็กอ้ายน้องเพิ่นว่าเนาะค่ะก็คือน้องกับอ้ายเพิ่นว่าห้าหก หกห้าค่ะพศเกิดของ ลูกชายของแม่อมค่ะกะสามสาม ทับ สามแปดค่ะ กะ อายุลูกชายเพิ่นกะสาม สี่ กะ สองเก้าค่ะ สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของแม่อมค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ เป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งค่ะ มีแนวทางดีๆอยู่ไสมีคลิปดีๆอยู่ไสก็จะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ